สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่ในช่วงของการที่พักผ่อนไม่ได้ไปไหน อยู่กับบ้านเราก็เลยมาทำอะไรกินกันหน่อยแล้วกันนะครับ เห็นครกเห็นสากอย่าเข้าใจว่าผมตำส้มตำนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรอร่อยกินกัน ของว่างต้านโควิดนะครับ นี่ไง เปรี้ยวๆจิ๊ดจ๊าดมีมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ ผมได้มาจากสวนของเพื่อน อะไรเท้าโอเลมีทูทูอะไรนี่แหละนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีมะม่วงอีกสองแบบนี่นะครับ แล้วก็มีมะยม มะนาวด้วยนะฮะ ไล่โควิด น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ประมาณสามช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เกลือนี่สองช้อนโต๊ะ มีพริกสด แล้วก็มีพริกแห้งด้วยนะครับ แล้วก็มีกะปิ เริ่มต้นเราก็ต้องเอานี่ก่อนเลยครับ พริกแห้งนี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ พริกแห้งใส่ลงไปแล้วก็โขลกให้พริกแห้ง ให้มันแหลกนิดนึงก่อนนะครับ พอพริกแห้งเริ่มแหลกเราก็ใช้พริกสดเข้าไปด้วยนะครับ ประมาณสี่เม็ดห้าเม็ดป่ะ ประมาณนี้เลย เอาสี่เม็ดก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะเผ็ดนะครับ แล้วก็ช่วงที่โขลกพริกไปด้วยเนี่ยนะครับ เราก็เติมเกลือไปด้วยเลยสองช้อนโต๊ะนะครับ เกลือที่ผมใช้นี่เป็นดอกเกลือนะครับ เป็นเกลือทะเล ผมปรุงอาหารเนี่ยผมจะใช้เกลือทะเลตลอดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสิ่งต่อไปนี้คือกะปิครับ แล้วก็เมื่อใส่กะปิเสร็จปุ๊บก็เราก็โขลกไปหน่อยนึง แล้วก็เมื่อโขลกกะปิเสร็จปุ๊บเราก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนี่นะครับ น้ำตาลปี๊บเรากะประมาณทัพพีใหญ่ๆเลยทีนะครับ โขลกนานหน่อยนะครับ จนกว่ากะปิกับเกลือจะเข้ากัน แล้วก็ช่วงจังหวะนี้นะครับ เมื่อมันเริ่มที่จะบีดเบียดอะไรเข้ากันหน่อยก็น้ำตาลทรายแต่งลงไปเลยครับ ทุกอย่างลงครกหมดแล้วครับ เราก็ใช้ระยะเวลาในการโขลกหน่อยนะครับก็ได้แล้วนะครับ นี่แหละครับ เคี่ยวๆข้นๆอย่างนี้เลยนะครับจำสูตรได้ไหมเอ่ยกะปิประมาณสองช้อนชานะครับ แล้วก็เกลือสองช้อนโต๊ะ จะได้เข้มๆอย่างนี้เลยทีนะครับสองช้อนโต๊ะ แล้วก็มี น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บก็ประมาณทัพพี ใหญ่ๆเลย แล้วก็พริกสดกับพริกแห้งนะครับ เอาแค่นี้ก่อน เรามาดูกัน กินอะไรก่อนดี อืม มะม่วงก่อนเลย บอกว่ามะม่วงนี่เปรี้ยวมาก ว่า อือหือ เปรี้ยวจริง แต่ก็ เข้ากันดีกับเนี่ยครับ ลองมะยมบ้าง อือหือ ของเปรี้ยวที่บ้านผมก็มีใกล้มือนี่นะฮะ อ่านี่ ให้ทายว่าลูกอะไรเอ่ย อือหือ ลองเปรี้ยวสุดอีกหน่อยไหมครับ เนี่ยมะนาว มะนาวนี่ก็ได้มาจากปราจีนบุรีสวนของเพื่อน อย่างนี้เลยนะครับ อือหือ มันจะเปรี้ยวไปไหนไม่รู้ สุดๆจริงๆครับงั้นมีเวลาว่าง กินพวกเนี้ย ต้านโรคร้าย มีภูมิต้านทาน เกี่ยวกับโรคหวัดได้นะผมว่านะ อืม แล้วที่สำคัญ เก็บไว้ได้หลายวันด้วยนะครับ อือหือเอาละครับ คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมทำทานดูแล้วกัน ทำกินดู สุดยอดเลยจริงๆสวัสดีครับ